ชมที่เราติดตามกันมาสักระยะหนึ่งแล้วกับมวลน้ำลุ่มน้ำยมนะครับที่พาดผ่านอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกอำเภอเมืองและอำเภอกงไกรลาศและในขณะนี้เองตั้งแต่ห้วงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาช่วง 6 นาฬิกา ลุ่มน้ำยมที่พาดผ่านอำเภอเมืองครับและในหลายอำเภอมีการล้นตลิ่งขึ้นมา และมีการสกัดกั้นมวลน้ำก้อนนี้ไม่ให้เข้าสู่เขตเศรษฐกิจแต่ตอนนี้เองด้วยระดับน้ำที่สวิงอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
470 บวกลบ 450 ตอนนี้ มันลุกคืบเข้ามาในส่วนของชุมชนแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เองจะมีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพหรือว่าดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเช่นไรครับตอนนี้เรามีผู้สื่อข่าวจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัยนะครับอยู่ในพื้นที่ครับคุณธนกิจมาศแม้นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณมินครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนกิจครับเหนื่อย2วันแล้วนะครับ
ครับผม
ล่าสุดตอนนี้
ด้วยความยินดี
ครับคุณธนกิจครับผมดูข่าวสารแล้วว่าในหลายพื้นที่ ตลิ่งต่ำหรือว่ามีกระสอบทรายพังทลายไปในส่วนของอำเภอเมืองแถวโซนปากแควหรือว่าหลังศาลากลางตอนนี้สถานการณ์เป็นเช่นไรแล้วครับ
ตอนนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาเศษ สถานการณ์เริ่มเข้าขั้นวิกฤตมาตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาที่ผ่านมาหลังจากที่ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะกับมวลน้ำน้ำลดลงไปนิดนึงนะครับในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ แล้วก็ขึ้นมาอีกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วหลังจากเช้ามาจนถึงเวลาเนี้ยก็เริ่มขึ้นไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพูดถึงปริมาณน้ำณเวลานี้เนี่ยถือว่าขึ้นสูงสุดจากที่เคยมีมาเลยในตั้งแต่ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยตั้งแต่ปีเนี้ย หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่แค่16เซนนะครับอัตราการไหล 474.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าพูดถึงเรื่องของการพังของ กระสอบทรายต่างๆเนี่ยหลายคนก็ถามว่า เป็นเรื่องของแนวคันกั้นน้ำพังหรือเปล่าจริงๆไม่พังนะครับยืนยันว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างประเภทพวกคันกั้นน้ำที่เป็นคันคอนกรีตเนี่ยไม่ได้พังนะ แต่ที่เห็นน้ำไหลมาอย่างภาพที่เห็นตอนนี้นี่คือน้ำที่ไหลเข้าท่วมชุมชนบ้านเรือนกำลังทหารกำลังเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ที่ช่วยเนี่ยเข้าใจว่าได้เป็นช่วยเหลือเรื่องของ ผู้ป่วยออกมา เป็นเรื่องของกระสอบทรายถูกน้ำพัด หล่นลงมาพอน้ำพัดหล่นลงมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งลูกมันก็เป็นโดมิโนตามต่อกันไปสองลูกสามลูกตามมา แล้วก็ทำให้เกินการควบคุมเกินการต้านไหว แรกๆก็พยายามกั้นได้อยู่ปภ.ทหารกอรมน.กู้ภัยอาสาสมัครต่างๆช่วยกันเสริมกระสอบทรายทีแรกก็กั้นได้อยู่ปรากฏว่าน้ำมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับคุณมินครับก็ปรากฏว่ามีอีกหลายจุดที่มันไหลมันล้นและตอนนี้บางจุดที่ไม่มีกระสอบทรายอย่างเช่นหน้าด้านหลังวัดไทยชุมพล
ครับ
ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับสำนักงานเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีเนี่ยน้ำก็ล้นคันมาด้วย นะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่น้ำล้นออกมา
ครับคุณธนกฤษครับตอนนี้ในจุดตัวไล่เลียงมาตั้งแต่ช่วงหลังประตูหาดสะพานจันทร์ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์มีจุดไหนน่าเป็นห่วงบ้างครับ
ตั้งแต่หาดสะพานจันทร์ออกมาเนี่ยที่อำเภอสวรรคโลกเองก็มีหลายจุดด้วยกันนะครับทางท่านนายอำเภอท่านวิทยาสันติกุลก็เร่งระดมกำลังในการเข้าไปเสริมแนวกระสอบทราย นะในหลายจุดส่วนในโซนของตลาดตอนนี้ก็ประกาศเป็น พื้นที่แจ้งเตือน ที่เข้าขั้นวิกฤตนะครับน้ำก็เริ่มไหลล้น
ครับ
ซึ่งการรองรับน้ำได้ของแม่น้ำยมที่ศรีสำโรงเนี่ยรับได้ประมาณ10เมตรแต่น้ำมาเนี่ยวัดได้ถึง11เมตร
ครับ
นะครับอันนี้ศรีสำโรงแล้วในส่วนของอำเภอเมืองเองเนี่ยตั้งแต่รอยต่อตั้งแต่ทับพึ่งศรีสำโรงมาจนถึงปากแควตั้งแต่นั้นมาจนถึงท้ายทางเลยเนี่ยก็คือที่ตำบลปากพระยางซ้ายเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยซึ่งเป็นรอยต่อไปที่กงไกรลาศเนี่ย
ครับ
มีหลายจุดที่น่าเป็นห่วงครับ
ครับ
และในส่วนของทางศูนย์อพยพเองล่ะคะคุณธนกิจว่าศูนย์หากประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาสามารถอพยพไปที่ศูนย์ไหนได้บ้างและความพร้อมของศูนย์อพยพต่างๆมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
เวลานี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยร่วมกับ ทางรพสต.และโรงพยาบาลซึ่งหลักๆก็จะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ได้มีการตั้งศูนย์อพยพศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยไว้ในทุกอำเภอทั้งหมด6อำเภอด้วยกัน รวมเป็นตัวเลขตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ผมรวมๆดูเกือบ100จุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
บางอำเภอเนี่ยมีถึง30กว่าแห่งด้วยกันตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์แล้วว่าถ้าหากว่าใครมีความประสงค์จะไปพักในศูนย์พักพิงเนี่ยตอนนี้เปิดพร้อมที่จะให้บริการ นะครับทั้งในเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการดูแลปฐมพยาบาลทั้งในเรื่องของ สุขอนามัยต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะให้บริการ เบื้องต้นเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมว่าเราเตรียมจังหวัดเตรียมที่จะเปิดศูนย์พักพิงไว้สำหรับใครที่วางแผนจะอพยพซึ่งวันนี้เนี่ยหลังจากที่เห็นกระแสน้ำเข้ามาอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางจังหวัดก็บอกว่าไปได้แล้วก็มีหลายคนที่ไปพักแล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดแล้วก็ที่อบต.เทศบาลที่มีความพร้อมรองรับคนได้มากประมาณ100คนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะเปิดเป็นศูนย์ครับ
ครับเมื่อสักครู่ครับผมเช็คข้อมูลดูรู้สึกว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ ช่วยเหลือและทำงานในสถานการณ์เรื่องของอุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งฝั่งภาครัฐนะครับตอนนี้เอกชนเองหรือว่าภาครัฐ จนถึงค่ำคืนนี้ครับต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องเตรียมการด้านไหนมากที่สุดครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมการมากที่สุดคือการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ ประสบภัย เนื่องจากว่าตอนนี้การสู้กับมวลน้ำที่มาอย่างต่อเนื่องจากแม่น้ำยมเนี่ย อาจจะทำได้ค่อนข้างจะลำบากมากแล้วนะครับเพราะว่ามวลน้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะแผนของจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของศูนย์อพยพศูนย์พักพิงที่ท่านผู้ดำเนินรายการเพิ่งถามมาสักครู่นี้
ครับ
ความพร้อมเนี่ยพร้อมเต็มที่แล้วล่ะแล้วก็ในช่วงค่ำวันนี้เราพยายามที่จะ สู้กับมวลน้ำแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้อง ดูเรื่องของ คนด้วยตอนนี้ขนย้าย
ครับ
ผู้ที่ป่วยติดเตียงเนาะ
ครับ
ผู้สูงอายุไปไว้ที่ปลอดภัยละสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือคนครับผม
ครับ ท้ายที่สุดนี้ครับสถานการณ์นี้ดูจากปริมาณน้ำที่ไหลผ่านตั้งแต่ฝายแม่น้ำยมนะครับในส่วนของภาคเหนือวังชิ้นจังหวัดแพร่เองจนถึงทุ่งรับน้ำบางระกำคุณธนกิจคาดว่าสถานการณ์นี้น้ำที่จะเดินผ่านตัวอำเภอเมืองที่คาดว่ารับน้ำได้น้อยสักประมาณ500กว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะคลี่คลายอีกสักกี่วันครับ
ข้อมูลจากศูนย์อุทกวิทยากรมชลประทานรายงานตัวเลขระดับน้ำแม่น้ำยมเป็นรายชั่วโมงผมก็เฝ้าติดตามดูอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ซึ่งทางจังหวัดเองก็ได้มีการรายงานสรุปเป็นตัวเลขสั้นๆคร่าวๆผ่านเพจต่างๆให้ประชาชนได้ติดตามดูด้วย ก็นำเรียนผ่านทางรายการแล้วกันนะครับณเวลานี้นะครับ 16 นาฬิการะดับน้ำที่สถานีวัดน้ำอำเภอศรีสัชนาลัยเลยแล้วกันใกล้ที่สุด
ครับ
อยู่ที่ 1,374 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องขณะที่ทางอำเภอวังชิ้นเองก็อยู่ที่
ครับ
1,471 จ่อเข้ามาแล้วที่ศรีสัชนาลัยจะมาถึงสวรรคโลกก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก5 ชั่วโมง ที่สวรรคโลกใช้กลไกประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ตัดยอดน้ำไปฝั่งซ้ายแม่น้ำยมผ่านประตูระบายน้ำคลอง6 บาทไปตอนนี้มีการปล่อยน้ำลงพื้นที่ท้ายน้ำอยู่ที่ประมาณ800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
โอ้
อันนี้ก็ถือว่าสูงมาก
สูงครับ
แล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นอีกมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกแล้วก็จะมาถึงเมืองสุโขทัยเนี่ยมวลน้ำ800เนี่ยจะมาถึงเมืองสุโขทัยเนี่ยอีกประมาณ6 ชั่วโมงดังนั้นแล้วในค่ำคืนวันนี้นะครับเรียกว่ากำลังพลของสุโขทัยอาสาสมัครกู้ภัยกำลังทหารแล้วก็พี่น้องประชาชนพ่อบ้านที่มีความแข็งแรงเนี่ยคงจะต้องออกแรงแล้วก็เฝ้าระวังอันตรายกันเต็มที่ครับ
ครับส่งกำลังใจให้กับทีมงานที่คอยส่งต่อข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนอย่างถูกต้องและเข้าใจเป็นทิศทางเดียวกันลดการสร้างความตื่นตระหนกด้วยนะครับและก็ขอให้กำลังใจพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยผ่านค่ำคืนนี้ไปได้นะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณธนกิจมั่นแม้ครับ